ต้องพอ
ปลูกแล้ว
ปลูกแล้วนะนี่
สวัสดีจ้าพี่ดอกสวัสดีครับมาเลาะเบิ่งสวนอำมาลานี่เผือกกำลังติดสะเบิ่งว่ามันขึ้นนะซ้ำสีงาม
เนาะ มันที่บ่เน่าบ่มันมันคือ
หักหักข้าวโพดเพิ่นยังออกง่ายอยู่ใด
กับข้าวโพดมันโอเคมันอยู่น้ำได้อยู่
แล้วมันก็ออกง่ายพร้อมใด
นี่มัน
เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเขียวบททีบนี้แล้วนะคะ อันนี้เผือกเซาลอยติดเลย
ติดกระไรมันปลูกเรื่องอื่นอะไรจะได้ผักบุ้งแก้วผักบุ้งมันเน็บเลย
แม่นให้แรกเดี๋ยวใส่ผักบุ้งแก้วซ้ำสีคักให้ใกล้น้ำนี่ ป้าดินดำๆนี่ซ้ำผักบุ้งแก้วมันสิหมัก ได้ขายได้เงินเด้อผักบุ้งแก้ว
เปิดใช้แค่ชั่วโมงน้ำนะ
ฮะ
บก กระบกกระบกไปที่ดูเปิดใช่
บกมันก็บ่ได้แห้งกะปะจังซี่เผื่อมันกะหมักน้ำอยู่ก็บ่ถึงว่าใส่มันแช่ปานนั้นก็ได้ ใส่มันขังน้ำไว้อยู่ตลอดก็บ่ได้ไปบ่ได้เด้อ
ให้นะครับปลูก เขาปลูกข้าวโพด
ปลูกฮอดใส่เลย
แล้วเขาปลูกพอดีมีคนมาปลูกพอดีนั่น เริ่มก็ เจ้าว่าปลูกพอดี
นี่ถั่วดินต้องปลูกห่างๆน้องพี่ มันหมักดินแห้งๆผงๆ
เขาไม่เลิศ
นี่ดินซ้ำนี่พอดีปลูกถั่วดินเนี่ยไทยแล้วก็คาดปลูกถั่วดินรถนี่
เลิศเขารับปลูกจับคลองเลยคลองแบบนี้
อ๋อ ปลูกโอ้
แล้วห้วยขี้หมูกูจะมันเน่าเด้
อ่าบางลองพื้นก่อนบางทีก็งามให้มันขึ้นมาแล้วก็งามเลยรถ
ของพืชนะโอ้ขี้หมูโห้ย นี่ได้ทางเขาปลูก
ปลูกอะไรนี่นะ
อันนี้เขาเจ้าปลูกแล้วนี่ บอก
ถั่วดินมันบริกะ
ป้าเขาเห็ดผักไอ้เนี่ย
ของไผ่ตัวนี้
เออเขาเห็ดผักอะไรเหรอ
ของไผ่นี่นะ
เนาะ
เออ
ผ้าตีดินแล้วก็ไทยกบ มั่วบ่เนี่ย
แบบนี้แหละหมักถั่วดินหมัก ปลูกนะ
ป้าดมันเห็ดผักแท้
คอยเลินบ่
ของหนีทอน
ปลูกอย่างนี้นะ
ปลูกดิน
แล้วนี่แหละหมักถั่วดินหมักนะดินมงพงแบบ นี่พงแบบนี้แหละถั่วดินหมักนี่นี่พงเนี่ยนี่ นี่นี่จากถั่วดินหมักคลุกขละนั่นนั่นบ่ได้หมักนะคะ
มันคลุกขละพูดเนาะ
เออที่จริงมันต้องแบบให้ดินละเอียดแบบนี้
มันแทงก็แทงก็แทงหัวบ่ได้มันต้องนอนอีกแล้วกลัว
ดินมันเป็นก้อนมันแข็งแล้วมันมันออกงอกออกมาได้งอกออกงอกงอนมันนะ เพราะเขาเห็ดขักแต่ที่จริงมันต้องเห็ดแบบนี้โอ้ยเขาปลูกอยู่บ้านคาจารย์ยังเห็ดขักเขาฆ่าจนละเอียดเอาอันรถไถไงตีดินละเอียดเขาจะไม่เห็ดเป็นคู่สองคู่มันเขาจะไปเห็ดคลุกขละแบบนี้
เออ เนาะ
คือว่าอะไรมันคานี่ คาดต่อเพือง เข้าปะเข้ารถไถใหญ่ปั่นได้
นะโอเคนะ
ข้าเจ้ารถไถใหญ่ปั่นมันเลยง่าย
ก็ต้องตี
บาอาจารย์มันเริ่มปลูกแล้วบ่เนี่ย
เขาตีดินเขาคาดก่อนเลยเนาะจังเนาะ
เขาคาดก้อนนั่นล่ะ
คาดกบเนาะ
คาดเขาจะได้เห็ดคู ให้ดินมันละเอียดให้ดินเป็นผงให้ดินมันแน่น คันดินมันแน่นอันนี้ของไปใส่นะเฮ้ย คันดินมันแน่นแล้วมันบ่ออก
พี่ห้องอีทอดนะสาย นะ มันปลูกอะไรนี่เล่นบ่ปลูกบ่นี่
เห็ด
เออมันเฮ็ดดีมันต้องเฮ็ดพองๆนั่นแหละพี่ คู่ค่านั่นนี่เขาย่านบอกเป็นหัวเด้
แม่น
มันเฮ็ดดีอันนี้ไผคาดมัน อ๋อมันคาดแล้วก็มาใช้คู่ให้
มันดินทรายเฮ้ย ให้รูปนั้นเป็นดินทรายมันเลยไถง่าย มาเลาะชมสวนจ้าพี่น้อง มันแก้ว เออมันแก้วได้เห็ดขักกันเลย จากแดนอีสานบ้านเกิด นอน วันนี้แตงโม มีครบทุกอย่างจ้า ข้าวโพดกำลังเขียว
มันทั่วกู
ถั่วยาวบะ ถั่วผักยาว
มันก็ใส่ปุ๋ย
ข้าวโพดกำลังงามพี่น้อง
แต่ลืมถามบอกเออมันใส่ตะนางอะไรก็ มันเทียตะปูมาหด
ตะนาง
มันใส่ตะนาง
เออกะตะนางไปสิเนี้ย
เขาจะไม่ได้ตัดไม้
ตะนางกะสั้นเลี้ยงยาวหมดแล้ว ตะนางออมหัวเอานะ เป็นตามันสิขึ้นเครือขักมาใส่ตะนางเนาะ ว่าบ่
แต่คนได้ไปเบิ่งของมันอยู่
ใส่ตะนางแต่มันสิขึ้นเครือขักใส่ดอกว่า อ่ะมันขึ้นตามตะนางเลย สวนแตงโมนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นถั่วลิสง อีกเดือนหนึ่งในซ้ำสีเขียวบดที่เนาะเห็ดหลายคนมันก็พอเห็ดมันม่วน วันเมื่อยัง เอาของฝาก ปั๊บปั๊บเอาของฝากปะจะได้เมื่อ จะสิ่งงามนะโว้ยขี้หมูคักแต่
เอาก็ใส่ว่านเอาก็ไปซื้อ จักน้ำพ่อมึงบ่เจอใส่เลย ซื้อใส่เงิน
ใครดอกมีขี้หมูใส่
ในหัวเพิ่งแล้ว
ป่ะมาสั่ง
ใช่ขี้งัวบ่เป็นเรื่องมันบ่ไปบ่มา
สบายดีเด้ อ
ฮะ
ฝากเครื่องอีกแหละ
ใช่ขี้งัวน่ะบ่เป็นเรื่องใช่ขี้หมู
กลายเป็นลูกค้าประจำแล้ว
ขี้งัวอยากเป็นด้วงเนาะ
แม่นความแล้วก็
ด้วงหมัก จะรีใด
อีแม่สิฉีดอยู่
ด้วงขี้แกบด้วงอันนั้นนะ ขี้งัวนะมันหมัก
อืมแม่นอยู่
สวัสดีพี่น้อง
ด้วงหมักอะไรขี้งัวนะขี้หมูยังใครกว่า
ฮันได้ใช่แต่ขี้งัวน่ะบัดเอาขี้หมูมาใส่แล้วหมักแตงน่ะไปตาจะได้กินบัดนี้แต่กี้นี่เป็นใบกงจ่องกรอบเข้า
ได้ใส่แล้วไหม ผักพืชผักบางอย่างมันก็ถือฝุ่นคนละแบบเนาะ
เออ
แอน
คนคนแบบขี้หมูนี่ช่วงบ่พิษภัยใส่ภัยกัน
แต่ว่าขี้หมูส่วนหลายมันใส่ผักหนางามไว
ขี้หมูนะงามเบิดใด งามเบิดใด ขี้งัวมันอยากเป็นบ่อนในให้ พวกแมงไม้มาให้แบบว่าพวกด้วงพวกอะไรอย่างนั้นเด้ ต้องเผาก่อนครับว่า ค่ำแล้วห้าโมงแล้วจะได้กลับบ้านแล้วจะมารับของฝาก
โอ้ยโชคดี
ส่งไปขายเหรอคะ
ส่งไปให้ เอฟ ซี ค่ะ
โอ้มีแต่ของหนักๆค่าฝากเท่าไหร่วะเนี่ย ต้องคิดเยอะๆสาวันมีตังค์
หาว่าคันมีที่
ค่าน้ำมันมารับมาส่งถึงที่
อืม
เธอต้องเขียนที่อยู่ใส่แต่ละถุงแต่ละถุงไว้นะคะ
ใช่ละเออเจ้อันนี้นะ อันนี้นะเฮาสิใส่กล่องแล้วไปผักให้กล่องญี่ปุ่นเนาะที่อยู่เฮาใส่เลยเดี๋ยวนี้มันเป็นของของอีกเจ้าหนึ่ง
อืม
เฮาเอาลงในนี่อันนี้หากิโล
ปลาห้ากิโล
อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งโอ้ยเอาที่อยู่ใส่ก่อน
ห้ากิโลมันจะกี่บาทดีปะ
ย่อมันกันนากี่เลยล่ะ นี่
ใส่ลงไปที่อยู่นะ
ที่อยู่
สองเจ้าบอก
สามเจ้า
อ๋อ
อันนี้ซิมีเจ้าที่สาม เจ้าที่สามอย่าเพิ่มเด้อ
ฝากไป เอฟ ซี หรือเขาสั่ง
เอฟ ซี สั่ง เพิ่นอยากกิน
อ่า
อันส่วนของอันที่ที่แถมเดี๋ยวส่งไปใหม่น้ำหลัง อันที่เป็นรอบแรก มันก็หนักอยู่นะธงนี่มันสิบ่เต็มเดี๋ยวหายไปก่อน เพอมื้อคืนนี่มันครึ่งหนึ่งเด้พี่น้องมันอัน เข้าเจ้าบ่ทันได้ผ่าเนาะ แล้วก็มื้อเช้านี่ซ้อนน่ะผ่าตั้งแต่ตื่นนอนพุ่น อุ้ยเหี่ยเบิดเลย จะให้มันเต็มธง
อันนี้กล่องหนึ่ง
หลายแฮงมื้อในหาโลค่ะ กับมักถั่วดินมื้อนั้นนะมันนักซ้ำกันอยู่
ครับคะเลย
คิดว่าเท่าใดรวมอ่ะ
สันสิบ่ได้แต่เงินน้ำเธอดิบ่คะ
ก็ดีแหละ
ได้บ่ได้ได้ลาดอกค่ะพี่น้องไปรับส่งถึงที่ไปส่งอีกส่งอีกฝั่งไทยอีกค่ะ เวลาเขาส่งของไปฝั่งไทยมันแพงหนึ่งคือหนึ่งเขาเอาไปแล้วครับขาเฮือเขาขาไปส่งเขาให้จ้างเขาขึ้นไปส่งอีก
อืม อันนี้เข้าใจอยู่นะ
แต่ว่าค้าค้าหลับมันอ่ะคือเขาเจ้าเส้นหลับไปเขาซื้อเขาก็ให้แบบว่ากล้องละเศร้ากล้องละอันนี้ค่าเขาเสียเวลาจังซี่นะกล้องละเศร้ากล้องละสามสิบกล้องใหญ่กับสามสิบสี่สิบ เขาก็สิได้คิดบ่แพง
เราก็เข้าใจ
คันส่งของแพงโอ้ยเคยส่งเขาแต่ก่อนตอนเฮ็ด YouTube ใหม่ๆนี่เห็นกับเฮ็ดปวกนะโลละสี่ร้อยค่าส่งนะ แต่ก่อนส่งไป เอฟ ซี นะ
อันนี้อันนี้รวมค่าฝากค่าเอียงเหลียวทุกคนค่าคนไปส่งค่าฝากเนาะก็เข้าใจค่ะ
เห็นกับแพง จ้ะ สามเจ้า แมน นางคิดเจ็ดร้อยนะคะค่ะมารับค่ะ
ค่าส่งบ่แม่นค่ะเอาเมื่อเลย
<laughs> ตอนแรกเพิ่นอาจจะไปเพิ่นจะมาส่งอยู่เฮือน
เฮาว่าสิลงมื้อเช้านี่แหละ
ตั้งแต่อันนี้มาเคยเคยส่งของแล้วเคยส่งให้เจสีเด้อ แต่บ่ได้เห็นแต่ก่อนก็ว่าไปส่งได้นะเอาไปส่งให้นะ
อืม
เจสีเบาเอื้อเคยไปส่งของฝากของให้ เอฟ ซี
แต่ว่าตอนนี้เราเป็นทางการบ่เฮาสิใช้
หับไปซื่อๆเฮ็ดได้เล่นโลหัวพอได้เงินใส่ก็ก็แก๊กอะอย่างน้อยก็แบบว่ามารับของก็มาเล่นน้ำหมู่เลยก็ถือโอกาสก็ได้ค่าน้ำมันลดเลยกับเออประหยัดไปจังซี่
อืม ก็ได้แบบเนาะ
คือมื้อนี้ก็มาส่งสาวจอยก็เลยมาเลยเพราะ เอฟ ซี เพิ่นสั่งของให้แม่สาวจอยว่า เอฟ ซี เพิ่นเสียค่าเสียเวลาให้เฮาอยู่แล้วนะ
อือฮึ
เพิ่นก็ค่าของก็ สามร้อยจังซี่ค่าของอัน สามสี่ร้อย เพิ่นก็ให้ค่าเสียเวลาเฮาเป็นพันจังซี่ดิ
อืม
ก็มาแล้วก็เลยมาสิเด้
อันนี้ก็แม่นบ่ได้เสียเที่ยวแล้วก็หับของซ้อนกลับอีกก็ได้อันเฮาก็จ่ายเงินเพิ่นได้นำอืม
แม่น ก็ได้ค่าน้ำมันอีก แม่น ก็ดีกว่าดีกว่ามาตัวเปล่าแล้วเมื่อตัวเปล่าน้ำมันแพงเนาะ
โอ้ยก็ดี เฮาได้ใช้บริการ
ก็ถือโอกาสมาหาหมู่เลย <laughs> ค่ะขอบคุณสาวันนะคะ
ค่ะขอบใจคือกันเด้อเนาะใส่ดูเฮงประมาณอีก
ใช้บริการบ่อยๆนะคะ
สามสี่ หมื่นก็สิได้ฝากอีก <laughs> แต่ว่ารอบนี้อาจสิได้ลงไปส่งอยู่เฮือนบางเทื่อบ่ได้ปรับเจ้ามาเด้
วันนี้ได้ไปเล่นเลยเล่นเทือเลย
เนาะกินปลาเลย <laughs> มีแต่อยากตูดทางนี้นะ
กินปลาเลยค่ะ ตูดค่ะฉันมาจากกระตูดคือกัน
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะสวัสดีจ้า
สบายดีเด้อ